ภาษาเยอรมันเป็นกุญแจ ประตูที่มันปิดอยู่ทุกประตูอะไม่ว่าคุณจะไปประตูไหน ถ้าคุณมีภาษาเยอรมันนะ เหมือนคุณมีกุญแจดอกลับอะเข้าไปได้ก่อนแล้ว ถูกประตูไม่ถูกไม่รู้ว่าไปทางตรงทางอ้อม แต่คุณอะก็จะแบบ get in touch เข้าไปได้ในระบบและยังไม่พอคุณ ภาษาเยอรมันเป็นสะพาน ตราบใดที่คุณอะไม่ได้ภาษาเยอรมันหรือบางคนได้ แต่ยังรู้สึกไม่มั่นใจอยู่นั่นนะคะ การที่คุณจะไปจ้อจี้กับคนอื่นอะมันก็จะถูกสกัดโดยว่าอุ้ยเราจะไปคุยกับเราจะพูดรู้เรื่องเปล่า แต่พอคุณเริ่มมีภาษาเยอรมันอยู่ในจุดที่คุณรู้สึก comfort กับมันแล้ว คราวนี้มาเป็นสะพานที่จะเชื่อมคุณกับคนอีกเป็นจำนวนมาก นอกจากเป็นกุญแจเป็นสะพานแล้ว มันยังเป็นยันต์กันภัยด้วย พอคุณพูดภาษาเยอรมันได้ดีในระดับหนึ่งที่คนรู้ว่าคุยกับคุณอ่ะ คุณเป็นคนที่อาศัยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ นึกภาพคุณไม่ใช่เป็นเฉพาะกับที่เยอรมันหรอก คนที่ถูกโขกเงินเยอะสุดใครล่ะ นักท่องเที่ยวถูกไหม เขาจะไปแจ้งตำรวจหรือเขาจะไปต่อกรเขาจะมาโวยวายอะไรได้นักหนาเดี๋ยวเขาต้องไป ถ้าคุณไปสมมติคุณไม่พูดภาษาเยอรมัน ไปซื้อซิมโทรศัพท์อย่างเงี้ยอ้าวมาเที่ยวหรอมั้งแป๊บเดียวก็ไปหลอกขายมันเลยละกันอะไรแบบสมมุติ คนมันก็คงจะไม่ได้เลวร้ายทุกคนแต่มันอาจจะมีไงคุณเขาคงมาบ่นโวยวายอะไรไม่ได้หรอกพูดยังไม่ได้เลยจะไปฟ้องอะไรใครหวาน แต่ถ้าเราดูแบบพูดได้ ประมาณว่าหลอกฉันไม่ได้นะ จริงๆ ถ้าหลอกฉันก็ไม่รู้
มีของคุณธิดารัตน์ภาษาเยอรมัน คือสะพานเชื่อมสัญชาติเยอรมันคือประตูเปิดด่านให้ชีวิตดีขึ้น และคอมเมนต์สุดท้ายเราจบไปด้วยอันนี้ฮะครูดาวสวยวัยรุ่นมากค่ะ
อุ้ย